สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมเอิร์ธ ชสบ้านน้ำนครนะครับผมเมื่อกี้พอดีว่ามีข้อความเด้งนะ แล้วก็เผลอหลุดไปนะ ก็เลยบันทึก ได้ไม่ต่อเนื่อง แล้วเมื่อกี้ feeling เมื่อกี้กำลังแรงเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มาต่อนะ คราวนี้นะ ผมจะมานะครับ สัมภาษณ์กับ ลูกเจ้าของที่นี่นะ ซึ่งเป็นอู่นะครับ อู่ซ่อมรถนะครับ ที่ทางคู่กรณีเขาบอกว่า อู่พี่เนี่ย นะอู่ของพี่ผู้เสียหายเนี่ยได้รับมาตรฐานไหม เนี่ยครับ ก็ดูเลยครับว่ารถจอดเรียงคิวกันขนาดไหนก็ดูเอาแล้วกันนะ แล้วพี่ก็เลยผมก็เลยอยากจะถามกับทางน้องผู้เสียน้องที่เป็นคู่กรณีของน้องพี่นะ ว่าแล้วอู่น้องล่ะ ได้รับมาตรฐานหรือเปล่านะครับ ผม ขออยากดูเหมือนกันรบกวนขอชื่อด้วยนะ ผมขอตรวจสอบหน่อยนะครับผมคราวนี้นะ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องที่เป็นลูกเจ้าของที่นะครับ ที่ว่า ตี ราคา รถมาสด้าของน้องชายผมว่าเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวขอเชิญคุยพบกับน้องทรายนะครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเลยครับก็คือเมื่อวานเนี่ยก็คือที่มาตีราคาไว้ว่า โดนชนกี่จุดบ้านต้องซ่อมยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ
ราคาเนี่ย คือรบกวนครับเมื่อวานตีที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เมื่อวานตีไปที่ราคา 5,000 บาทนะคะ ซึ่งเป็นแค่ราคาเบื้องต้นค่ะ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ารถรุ่นนี้นะคะ Mazda 2 Skyactiv รุ่นนี้ค่ะ ราคาเนี่ยจะแรงมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนกันชนจะอยู่ที่ 2,500 ค่ะ เป็นอะไหล่แท้นะคะ เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็สเกิร์ตจะอยู่ที่ราคา 8,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมค่าทำสีนะคะ
ใช่ครับ แล้วสีตรงนี้คือมันเป็นสีที่ว่าทำยากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นสีพิเศษค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้คือ ทั้งอู่เนี่ยทั้งอู่ของน้องเนี่ยคือเป็นอู่ที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยครับ ซึ่ง เวลาใครทำประกันต่างๆ หลายๆ บริษัทเลย ผมก็นับบริษัทไม่ถูกหรอก แต่ก็มาทำอยู่ที่ทางนั้น เพราะอู่นี้ค่อนข้างที่จะดังนะ ดังในส่วนของการซ่อมนะครับผม เพราะว่าเขาทำดีนะ แล้วก็อย่างที่ผมถามอีกแหละ ถามน้องกลับไปครับผมว่าน้องคู่กรณีนะ อู่น้องอะครับ ที่บอกว่าเป็นอู่ของอาหรืออะไรเนี่ยนะ รบกวนครับ ผมขอชื่อด้วยนะ ผมจะตรวจสอบหน่อยนะ แล้วอยู่ใกล้สอนอหนองแขมด้วย ผมก็เลยแบบ ผมชอบมากเลยครับ แบบข้าราชการอ่ะ ถ้ามีข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ผมบอกให้เลยนะ ไม่จบหรอกครับ นะ แล้วน้องก็อย่าไปแบบว่าคล้ายๆแบบว่าออกลูก อะไรอ่ะ ออกลูกแบบว่ายื้อเวลานะ ทุกคนเนี่ยเขารีบหมดแหละ วันนั้นเนี่ยที่น้องรีบเนี่ย วันนั้นที่น้องรีบนะ แล้วก็บอกว่าโอ้พี่หนูขอโทษนะคะ หนูรีบ ทุกคนมันรีบหมดนะครับ นะ อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญเสมอนะครับ หัดคิดถึงคนอื่นเขาบ้างนะเนี่ย ถ้าจอดรถเนี่ย นะน้องผมหยุดงานเนี่ย ตีง่ายวันละหมื่นเอ้ยตีง่ายวันละพันนะวันละพันครับ5 วัน 5,000เงินเดือน30,000นะครับ 30,000กว่าด้วย นะครับ โอเคครับยังไงขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ คุณทรายนะครับผมแล้วก็ผมที่ให้ความรู้แล้วก็พูด ปัดป้อง <laughs> ปัดป้องอู่นะครับผมของเขานะครับผมขอบคุณมากครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเป็นแค่การบันทึกข้อมูลเฉยๆครับสวัสดีครับ